วันนี้วันที่ 10 กันยายน 2550 เด็กชายปาร์คเกอร์อยากจะถูบ้านช่วยแม่ครับผม เอาใหญ่เลยครับ เห็นแม่ทำร้องไห้แย่งอยากจะทำเอง คุณทำงานบ้านรู้สึกยังไงบ้างครับ มันเหนื่อยมากเลยเหรอครับ การทำบ้านจะต้องยกไม้ขึ้นสูงอย่างนี้แล้วก็ถูอย่างนี้นะครับ คุณแม่ครับ ดึงเข้าดึงออก ถูไปถูมา ถูอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ แล้วบ้านก็จะสะอาดอย่างนี้ครับ อ่ะ เปลี่ยนมือหน่อย กลับใหม่ละ อ่ะ ถูถูถูช่วยแม่ เบื่อละ ทำอะไรเหรอแม่ มาเขามาแล้ว และจุนทุกเรื่องเลย